ท้ายท้ายสุดนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางด้าน คณะกรรมการนะครับทั้งสี่ท่านพร้อมด้วยคุณพ่อนะครับคุณพ่อเอ๊ะภักดีจากหมอลำระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณบอสแมนจักรพันธ์จากหมอลำขวัญใจแฟนครับขอบคุณ แม่ครูอรวรรณรุ่งเรืองนะครับนางเอกหมอลำโลพระราชทานของเฮานะครับขอบคุณบอสนกพงศกรนะครับจากทีมงานหมอลำเสียงวิหกครับนะครับมือนี้กราบขอบพระคุณทางด้านคณะกรรมการของเฮาทุกทุกท่านนำนะครับ อ่ะสุดท้าย นะครับขอเรียนเชิญ บอสใหม่ป้ายแดงนะครับบอสแต้วสุกัญญาหมอลำเสียงแจ๋วปีหนึ่งนะครับขึ้นบนเวทีครับ
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะด้านหน้าเวทีและกระทั่งไลฟ์สดอีกจากรอบหนึ่งกันแล้วกันค่ะ ค่ะเมื่อนี้ดีใจร้ายนะคะวันนี้บ้านพักหมอลำเสียงแจ๋วได้เปิดออดิชั่นเฟ้นหาดาวดวงใหม่เพื่อที่จะมา เดินทางกับหมอลำเสียงแจ๋วเพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ
ค่ะพี่แต้ว
ของเฮานะคะวันนี้
ค่ะมื้อนี้เฮามี อ่า ผู้ใหญ่นะคะที่เป็นอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของบันเซียงค่ะมาให้มาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะมาในน้องแต้วอยาก ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายอังคณาบุญพงศ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่พี่อาเดอะสตาร์นะคะอาจารย์ชันธนาสิริชุมแสงนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีแล้วก็พี่น้องทางไลฟ์สดนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆท่านตั้งแต่ต้นจนจบนะคะมื้อนี้ ผลสิออกมาจังใดพี่น้องถ้าฟังอีกรอบนึงนะคะเพราะว่า ให้ คณะกรรมการร่วมคะแนนก่อนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวสิประกาศให้พี่น้องได้ทราบกันว่าไผจะได้เดินทางกับหมอลำเสียงแจ๋วของเฮาแน่
แม่นค่ะ คือจังซี่ค่ะพี่แต้วคือผลคะแนนที่เด็กน้อยน้องน้องๆที่มาออดิชั่นนะคะ ที่จะออดิชั่นผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้บางทีอาจจะ บ่ได้ขึ้นอยู่กับผลคะแนน แล้วก็ ผลแต่ว่าผลคะแนนก็สิเป็นตัวซอยตัดสินค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วจุดประสงค์ที่เราจัดงานออดิชั่นวันนี้ก็คือเฮามีบทบาทแล้วก็มีอ่า บทบาทที่เหมาะสมกับกับตัวนักแสดงกับ character ของแต่ละคนที่น้องๆมามื้อนี้เฮาก็มาเฟ้นหาค่ะว่าผู้ใดที่สิเหมาะสมกับบทบาทนั้นค่ะพี่แต้ว
ค่ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้วันนี้ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะขอบคุณพ่อเอ๊ะนะคะ ขอบคุณแม่แม่อรวรรณนะคะ ขอบคุณน้องนกพงศกรนะคะขอบคุณพี่แมนจักรพันธ์นะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะที่มานั่งให้กำลังใจน้องๆทุกผู้ทุกคนนะคะกับการออดิชั่น หมอลำเสียงแจ๋วในมือนี้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่า
ครับผมขอบคุณบอสใหม่ป้ายแดงนะครับหัวหน้าแต้วสุกัญญานะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนๆที่รับชมนะครับอยู่ทั้งบ้านนำนะครับรับชมผ่านช่องทางการไลฟ์นะครับอยู่ทั้งบ้านนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆอ้าวนะครับช่วงนี้นะครับส่งท้ายนะครับภาพพี่น้องมวลซืนกันต่อกับ สองศิลปินนะครับที่จะเข้ามาร่วมเดินทางร่วมสร้างสรรค์ผลงานนะครับเสริมทัพไปกับทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วนะครับ ส่งมอบหน้าที่ต่อนะครับนำภาพพี่น้องแฟนๆมาพบกับนางเอกสาวเชอรี่ปิยพรพร้อมด้วยพระเอก ตั้มต้นตระกูลครับ
ช่วงนี้ค่ะ ฝากพี่น้องมวลมวลน้ำกันนะคะ
สวัสดีครับผม
ฝากเชอรี่ปิยพรละกะ
ตั้มต้นตระกูลครับผม
ค่ะ เปิดโตไปแล้วเนาะพี่น้องเป็นหมอลำเสียงแจ๋วนะคะค่ะ ช่วงนี้มวลมวลน้ำกันเนาะ
แม่นล่ะครับผม
ตื่นเต้นอยู่เด้อเนาะ
ตื่นเต้นปานมาออดิชั่นนำเพิ่นเอาโลดครับ
อย่าถ่าเศร้าจากข้าวด้วยค่ะ สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเป้าจะแจ้งข่าวปลาอาหารวันข่าวแต่แล้ววันงานรักเราก็เปล่าเงียบหายไปเลยไม่ข่าวหลอกเจ้าสาวถ้ารอท้อใจ สัญญาสัญญาไร้ความหมายหมด เสียหน้ากันหมดอับอายคนเขากันไป อย่างนี้ ดากล้ามองหน้าใครพอน้องแม่น้องเสียใจเจ้าบ่หายพ่อกลายเป็นลม เป็นอย่างพี่หวังเพียงตัวตมเป็นอย่างพี่หวังเพียงตัวตมได้ชมความสาวเป็นก้าวสีห่างความสว่างในตัวนี่นอกขอแล้วบ่เอาคนพี่เป้าหน้าเสือใจดำน้ำกินตาบนับเศร้าจนรอยง่อยกกไม่คนไปเต้นจองคันไพ่บ่ห้องเจ็บแล้วเสียวนี้ วางดี วางดีไม่น่าโกหก เดี๋ยวตกนรกพอคนใจพี่ทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่ารวนเรผู้คนมากมายเขาเฮอยากกินยาฆ่าตายหายตรง ใจคมคือก็หอนะอายใจคมคือก็หอนะอายทำลายใจน้องให้มนหมดตะโกนเสียใจพอเจ้าอายบ้านผู้พันยันเสียหน้านั้นเพว่ามันดีมีความมองมนมัวเมื่อบานงานถึกลมสมใจเจ้าบ่าวผู้เฮาปวดดาวเสียหน้าส มันความกดดันลุ่มล้อมเยือนซ้ำพาคนเจสันหากที่ฟันให้มันมุนโอยปอยขาดของเจ้าบ่หายเห็นรูปถ่ายสั่งเด้คุณพี่เห็นรูปถ่ายสั่งเด้คุณพี่ จะใช้ใจพี่ น้องนี้ เป่า อ่ะช่วงนี้มันมวนน้ำกันนะคะด้านหน้าแดนเซอร์ได้นะคะโอ้ อายเออ ขอเสียงคนสิถือรางวัลที่หนึ่งนะแล้ว
โอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋ถึกน้ำหมู่บ่ได้ซื้อแหม
ซื้อบออีแม่ซื้อบอบ่ได้ซื้อบอ ตูดเอาน้ำมูกก็ได้ดอกเนาะคันคำเพื่อนถือก
ส่งต่อเป็นหมอลำสามชากันแล้วกันครับอ้ายจนทนได้บ่ ขอถามเจ้าเรื่องหาเข้าเปิดเผยความใน
เอา
อยากถามว่าใจอ้ายสิยอมลำบากตรากตรำ เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ แฟนของอายอยากผู้เดหัวใจจะทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบอดทอสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไหว พี่ชายพร้อมเออ
ประชาสัมพันธ์จังหน่อยนะคะคุณแม่น้ำข้างหลังท่านใดเด้อค่ะน้ำหวานทางด้านหลังนะอาหารทางด้านหลังนะคะ ท่านใดนะคะท่านฟรีเลย มาจดจดอีกจะหนึ่งก่อนล่ำแล้วกันนะคุณแม่คะลูกใดเด้อค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
เอาสวัสดีแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีนะครับอีกสักหนึ่งบทเพลงกันแล้วกันครับขอเพียงเห็นหน้าครับ
มาเอา
เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่ บอกเดือนปีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานๆไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสม อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันเพ็ญ
ใส่ใส่
ที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยิ่งคิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดีรำคาญมากไหมคนดี หากแม่นพี่เฝ้าเที่ยวมาหา ยามเห็นหน้าเจ้าอย่าเบปากทรงจุดประสงค์จากอายขอเพียงได้พบนางเก้าสี่ห้างหรือว่าสิบสี่ห้างจะได้ห่างกันไกลขั้นเป็นใจรำคาญคิดว่าท่านสะเดอนอง ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมีอย่าจกหรือจะสู่เศรษฐี ที่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมาหา มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยคือยาแก้ป่วยใจ หูอยู่อายมันต่อยตั้มคือต่อมาเป็นก่อขอขอยานบ่เห็นคุณค่า เห็น ผมผม
มันนันดนตรีป่ะนี่
ผมผิดหรือว่าดนตรีผิดจังสิเราตื่นเต้นหลายพี่น้อง